สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลบ อีเมลนะครับที่มี ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แบบทีละเยอะๆทำยังไงนะครับ หลายท่านอาจจะใช้อีเมลนะครับของ Gmail นะครับแล้วก็ มี อีเมลเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้ว ต้องการที่อยากจะลบออกนะครับ เราจะลบออกยังไงนะครับ ได้ทีละเยอะๆนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมีอีเมลอยู่ตอนนี้นะครับนะ1,149นะครับ ฉบับนะครับ ทีนี้หากจะลบทีละอันละอันนะครับ มันก็จะใช้เวลานานนะครับ เราก็จะใช้วิธีการลบแบบ เร็วๆเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะลบอีเมลในกลุ่มของโซเชียลนะครับคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้ท่านเปิดนะครับนะเช่นผมต้องการที่จะเปิด อีเมลที่เป็นของ Facebook ที่ส่งเข้ามานะครับ ก็ คลิก อีเมลเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านไปเลือกตรงนี้นะครับ ตรง3ที่มีจุดไข่ปลา3จุดนะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรง Filter Message Like this นะครับ ก็คือให้หาให้กรองนะครับ กรองอีเมลนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับอีเมลที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ พอคลิกตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันอีเมล ตัวนี้นะครับก็จะค้นหานะครับนะก็จะค้นหาอีเมลนะครับ ที่ส่งเข้ามาจาก notify not notify notification Facebook นะครับ ก็คือ ส่งเข้ามาจาก Facebook นะครับมันก็จะส่งเข้ามาลักษณะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นข้อความแจ้งเตือนของ Facebook นะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับ ทีนี้วิธีการลบก็ทำการคลิกตัวนี้เลยนะครับคลิกตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำการเลือกทั้งหมดนะครับ มันก็จะโชว์ครั้งละ100นะครับครั้งละ100เราก็แค่คลิกตรง delete ออกไปนะครับ ตัว Gmail นะครับก็จะทำการลบออกไปนะครับ มันก็จะเหลือส่วนที่เกิน100เข้ามานะครับ ก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการ ลบออกไปนะครับ ก็จะที่เหลือก็จะเข้ามาอีกนะครับ ก็ทำการคลิกนะครับ แล้วก็ ลบออกไปอีกนะครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ต้องการคลิกนะครับ แล้วก็ลบออกไปนะครับ เดี๋ยวผมดูทั้งหมดก่อนนะครับดูทั้งหมดก่อนนะครับ ทีนี้หากต้องการที่จะลบนะครับนะที่เป็นของโซเชียลนะครับนะที่เป็นของ YouTube บ้างทำไงนะครับ ก็เปิด YouTube ขึ้นมานะครับนะแล้วก็ไปเลือกตรง คลิกตรงนี้แล้วก็ Filter Message นะครับ Like this นะครับ ก็คลิกนะครับ มันก็จะดึง ข้อมูลที่ส่งมาจาก YouTube เข้ามานะครับ ก็ทำการคลิกเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ทำการ delete ลงถังขยะไปนะครับ แล้วก็คลิกนะครับนะแล้วก็ ลงถังขยะไปนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะเผื่อมันมีอีเมลที่เป็นส่งมาจากซ้ำๆกันนะครับนะจากแหล่งส่งซ้ำๆกัน ท่านสามารถที่จะใช้วิธีนี้นะครับนะลบออกได้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ